เลิกงานมามื้อนี้ก็คือมีกับข้าวมาวางถ่าอยู่หน้าห้องแล้วค่ะทุกคน พอดีตอนเฮ็ดงานอยู่พ่อครัวของเฮาลาวก็จ่มว่าอยากกินก้อยเนื้อเนาะ เฮาก็เลยได้ไปสั่งเมนูเกาหลีมา และเมนูนี้มันก็คือมีเนื้อสดมานำ พอแต่มาฮอดห้องพ่อครัวของเฮาลาวก็สิมาหาแกะเอาเนื้อลาวไปก้อย อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาเมนูที่เฮาสั่งมาในมื้อนี้เนาะ ก็สิมีกุ้ง มีแซลมอน เนื้อนี่ก็คือเพิ่งสิเคยสั่งมาเทื่อแรกเนาะทุกคน รสชาติบ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ เวลาไปก้อยออกมาแล้ว ว่าแล้วพ่อครัวของเฮาลาวก็สิบ่รอช้าเนาะ ลาวก็สิไปเฮ็ดก้อยเนื้อเนาะ ก้อยเนื้อสุดเลิศรส เนื้อวัวสดปรุงเครื่องหอมพู้นแล้ว จักเนื้องัวหรือเนื้ออีหยังเนาะ พริกป่น ข้าวคั่วพร้อม หั่นหัวหอม น้ำมะนาว น้ำมะนาวก็ใส่บ่ คือก้อยเนื้อบ่ได้ใส่เด้อเนาะ ลาวใส่น้ำหยัง น้ำปลาแดก น้ำปลา ก็ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลา แล้วลาวก็สิมาคนๆ แล้วก็ตบท้ายด้วยต้นหอมเนาะ พอใส่ต้นหอมเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะทุกคน ป๊าด เมนูมื้อนี้ก็คือเป็นตาแซ่บบักคักค่ะทุกคน มีทั้งก้อยเนื้อ แซลมอน แล้วก็กุ้งดองน้ำปลาเนาะ ว่าแล้วก็มาเด้อทุกคน กินข้าวนำกัน เลิกงานมาแต่ละมื้อก็ประมาณนี้แหละเนาะ เฮ็ดกิน กินข้าว แล้วก็ฟังข่าวสารบ้านเมืองเฮาจักเล็กจักน้อย แล้วก็อาบน้ำนอน